นะคะวันนี้นะคะ พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากนะร่ำรวยขึ้นนะคะ หรืออยากมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นเนี่ยนะคะทำอย่างไรนะคะ พี่ก็ไปเรียนรู้นะคะ กับคนสำเร็จมาที่สามารถทำได้แล้วนะคะทุกคนหนึ่งแหละคนสำเร็จส่วนมากจะสอนให้เราเนี่ยค่ะอุ้ยนะคะ รู้จักนะคะ คือให้เราจดรายจ่ายค่ะ รายจ่ายที่เราใช้ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ว่าเรากินใช้เยอะนะคะ เท่าไหร่นะคะ เราจะได้มานะคะแบ่งนะคะ สัดส่วนในการลดลดรายจ่ายลงค่ะ แล้วเพื่อให้เราอ่ะมีเงินออมมากขึ้นนะคะอ่ะนะคะ แล้วที่เหลือก็ให้เราค่ะ บริหารเรื่องการออมมากขึ้น พอเรานะคะ ออมได้แล้วเราก็เอาเงินนั้นอ่ะ ไปลงทุนค่ะทำธุรกิจนะคะ อะไรสักส่วนหนึ่งลองดูค่ะ เพื่อจะทำให้เราอ่ะ มีเงินมากขึ้นมากขึ้นนะ เพื่อเราจะไปปลดล็อกชีวิตเราค่ะนะ เพื่อจะทำให้เรานะคะ ได้อยู่แบบ แบบพอเพียงแบบสุขสบายนะคะคำว่าพอเพียงในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นนะ ที่นี่เคยได้ยินมาเนาะเวลาทำเกษตรอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะก็ เราก็ไม่ต้องใช้ ใช้ตังค์ที่เราหามาได้ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช่ไหมแต่ผักทุกอย่างที่เราอ่ะ กินไม่หมดเราก็เอาไปขาย ก็ทำให้เรามีความมีรายได้จากการปลูกผักปลูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะหรือเหมือนกันค่ะ เหมือนเหมือนปัจจุบันเนี้ยอ่ะพี่นิดนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ตอนเนี้ยพี่นิดอ่ะก็ เรื่องต้นทุนเอาไว้ทีหลังนะ เราสร้างตัวตนก่อนเรามาเป็นสายความรู้ใช่ไหมทุกคนเราก็สร้างตัวตนให้ความรู้ต่างๆ ที่เราสามารถให้ได้ไปก่อน เพื่อสร้าง พื้นฐานแฟนคลับของเราเองใช่ไหมเราก็ทำเราไม่ได้เกี่ยงว่า เออ เราต้องรอมีเงินเยอะก่อนนะ ค่อยทำอะไรแบบเนี้ย ทุกวันนี้เราตื่นรู้มากแล้วเราก็รีบทำกันเนี่ยค่ะทุกคนนะคะเออวันนี้เราทำได้สามสี่คลิปก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะทุกคนเออนะเวลาที่เหลืออยู่หนึ่งชั่วโมงอาจจะทำได้สักสามคลิปสี่คลิปก็ได้ ทุกคนก็จะทำให้ทุกคนค่ะ มีเหมือนสมมติว่าไปเล่น TikTok ค่ะพี่นิดแนะนำให้เล่น TikTok นะคะ พื้นฐานแบบ ผู้หญิงค่ะ คนเล่น TikTok เยอะมากเลยค่ะ แต่พี่ก็ นะทำทุกช่องทางค่ะนะคะเพื่อจะให้มีพื้นฐานแฟนคลับของเรา เราเอาเวลาที่เหลืออยู่นะคะ จากที่เรา ทำงานประจำใช่ไหมอ่ะนะคะ หรือเลี้ยงลูก ก็บริหารเงินเสร็จปุ๊บเราก็มามองหาช่องทางในการสร้างเม็ดเงินให้ได้ขึ้นมาอีก หรือเราไม่สะดวกที่จะขายของออนไลน์ใช่ไหมเราลองมองหาอาชีพนะคะ ที่อยู่แถวบ้านเราอะ่ะ เราจะสามารถ adapt เงินเงินที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะหรอกทุกคน เพื่อจะ
อ้าวไม่ตายเหรอ
ให้เรามีรายได้ขึ้นมา
อ้าวทำไมพี่เอกไม่ตายอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่น สมัยพี่เป็นเด็กนะคะ จะเล่าให้ฟังนะพี่เนี่ยนะคะ ไม่ไม่ได้มีต้นทุนในการไปหาของมาขายเลยนะคะสมัยเป็นเด็กๆค่ะ
อ้าวแล้วพี่เอกมาวิ่งอยู่ข้างล่างได้ไงเนี่ย
พี่นิดค่ะไปเก็บของป่านะคะแม่เป็นคนเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะคะ
ไม่รู้เอาไปแล้วจ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย
เราแบบเกิดมาจากธรรมชาตินะทุกคนเกิดจากธรรมชาติยังไงจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ยโอ้ โอ
นะคะ พี่นิดเนี่ยหาเงินจากยกตัวอย่างเช่น
้
เห็นพุทราอย่างเงี้ยเราไปเก็บใส่ถุงเอามาขายเราก็ได้ตังค์ละหรือเห็นมะขามเทศแบบนี้ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้ พี่เอกขึ้นไม่ได้
เราไปเก็บมาใส่ถุงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลย เราก็สามารถได้ตังค์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้มีหรือเปล่าเนาะเป็นผักกระเฉดผัก
ขึ้นไม่ได้ พี่เอกขึ้นไม่ได้แต่พี่เอก
เก็บหอยปูปลา
แล้ว
อะไรแบบเนี้ย
กำลังวิ่งตามโบนัสมาโบนัสที่หนึ่งเนี่ย
มาขายก็ทำให้เราไม่ต้องลงทุนได้นะคะสำหรับใครที่
โบนัสมาหัวพี่เอกเนี่ย
นะคะ อยากจะให้มีเงินเพิ่มด้วยนะ พี่ก็ให้ให้ให้ความรู้เพิ่ม
ทำไมพี่เอกตกลงมาแล้วพี่เอกไม่เป็นไรด้วยอ่ะ
รวมกันไปเลยนะคะ หนึ่งแหละนะคะ ลดรายจ่ายนะคะ แล้วก็ จะได้มีเงินเหลือเก็บมากขึ้นเพื่อเอามาลงทุนนะคะ
กระโดดทำอะไรไม่รู้พี่เอกเห็นโบนัสหน้านั่นเอง
หรือใครที่อยากจะหาเงิน
จะแซงโบนัสแล้ว
ให้ได้มากขึ้นนะคะ ก็ลอง
ตรงนี้ขึ้นได้ไหมหนอ
สามารถ adapt ชีวิตได้หมดแล้วทุกคนปรับเปลี่ยนหมด สมมติว่าวันนี้เราทำแค่งานประจำใช่ไหมเราก็สามารถไปเป็นแม่ค้า
โอ้พี่เอกกำลังวิ่งตามทุกคนมา
ช่วงเช้าก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ หรือเราเข้ามาเป็นแม่ค้าออนไลน์
พี่เอกกำลังวิ่งตามทุกคนมา
ลองดูสักตั้งหนึ่งก็ได้นะคะ
ดูโบนัสโบนัส โบนัสไม่รอใครเลยอ่ะ
อะไรประมาณนี้ โดยการที่เราอ่ะลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์ก่อนเนาะทุกคน ก่อนที่เราจะลงทุนขายอะไรเราทำคอนเทนต์ก่อนเนาะ
เฮ้ยโบนัสตกลงมาแล้วแต่ว่าโบนัสตายแต่พี่เอกยังพี่เอกยังไป
วันนี้ เราอ่ะ ขายของแล้วก็ได้ตังค์เหมือนสมัยพี่ขายเนี่ยขายตรงแล้วก็ได้ตังค์มันก็ดีหรอกทุกคน
ทุกคน ข้างหน้าทุกคน
แต่ในทีนี้
พี่เอกเป็น
ถ้าการที่เราได้ทำคุณค่าอะไรไว้สักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออพี่เอกนำหน้าสุดเลยดูดิพี่เอกยังตกอยู่เฮ้ยงงมาก
ให้กับโลกใบนี้นะคะ ความรู้นั้นน่ะ จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตเราเลยค่ะเพื่อนๆนะคะแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาไม่ดีแต่ดวงดี
รายได้มันจะมาทีหลังค่ะ นะการทำคอนเทนต์เนาะสายความรู้ต่างๆอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยหรือว่า ใส่จะเพราะรองเท้าคู่ใหม่ของพี่เอกแน่เลย
ความรู้เงินมันจะมา อย่างตัวอย่างเช่น วันนี้เราทำสายความรู้ใช่ไหมเราทำช่อง YouTube ใช่ไหมเราก็จะมีโอกาสมีรายได้จากช่อง YouTube อะนะคะแบบยั่งยืนอะไรแบบเนี้ย
พี่เอกไม่เห็นอะไรเลยพี่เอกอยู่ข้างล่างอย่างเดียว แต่รู้สึกว่าพี่เอก ร่วง
บวกกับการขายสินค้าขายคอร์สขายอะไรต่างๆได้ด้วยนะ
เดียว พี่เอกต้องไม่เห็นนะดิ
มันมันข้อดีหลายอย่างนะคะ ในการทำคอนเทนต์นะคะ
ทำไมพี่เอกอยู่คนเดียวอ่ะเนี่ย
มันจะได้หลายต่อค่ะทุกคนค่ะอ่ะ นะคะที่พี่ทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันได้หลายต่อ มันก็มีความภูมิใจ หลายอย่างที่เราได้ทำนะคะทุกคน
น้องๆไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่เอกเล่นเก่งหรือเปล่าพี่เอกเล่นเก่งมาก
ก็ ใครที่สนใจอยากทำนะคะ ก็ ปรึกษาได้เลยนะคะเดี๋ยวแนะนำให้แล้วคุณก็ไปทำเอาเองเลยนะคะ นะสำหรับใครที่
คือพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่เอกถึงตรงนี้
ไม่กลัวอะไรแล้วทั้งสิ้นก็คืออยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้พี่เอกมาอยู่เส้นชัยแล้วอ่ะ
ท่านจะทำนะคะ โดยที่ไม่เกี่ยงเลยว่า
โอ้แล้วใครวิ่งนำพี่เอก
จะได้เงินตอนนี้หรือตอนไหนนะคะ ถ้าคุณตั้งใจทำมันก็มีโอกาสได้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะ
อยู่ที่เส้นชัยนะ กด
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
แล้วถ้าพี่เอกมาอยู่เส้นชัยแล้วพี่จะขึ้นมายังไงอ่ะ
ขอบคุณที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ค่ะ
เอ้าโธ
เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ
มันมีทางให้ขึ้นไหมอ่ะ
รักทุกคนที่ติดตามค่ะ รักทุกคนนะคะ
พี่เอกอยากขึ้นนำอ่ะตอนนี้เพื่อนเพื่อน
ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เพื่อนเพื่อนคงเครียดแล้วทำไมพี่เอกนำนำแบบนำรถเดียวจบเลยอ่ะ
อ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันนะคะ